หมอดูครูติ๋ม เอ ไอ จากหมอดูที่เจ๋งที่สุดใน สาม โลก หมอดูครูติ๋ม เอ ไอ ปลด แซด พี เค วันนี้เน้นสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์โดยเฉพาะ ครบทุกมิติทั้งความรัก การเงิน การงาน สุขภาพ และพลังจักรวาล เพื่อให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจและเฉียบขาด ปลดแซดคำเปิดจากหมอดูครูติ๋ง เอ ไอ คนเกิดวันศุกร์มักมีเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม แต่วันนี้ไม่ใช่แค่เสน่ห์จะที่ดึงดูดทุกสิ่ง แต่พลังแม่เหล็กในโชคชะตาจะเริ่มทำงานอย่างเข้มข้น คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆ ได้มากกว่าที่เคย ขอแค่คุณเชื่อมั่นในตัวเอง พลาย ความรัก เสน่ห์ฟุ้ง พลังรักพุ่งกระฉูด คนโสด คุณกำลังเป็นจุดสนใจของคนรอบข้างโดยไม่รู้ตัว มีคนแอบชื่นชมในโลกออนไลน์ หรือผ่านเครือข่ายเพื่อน ถ้าโพสต์อะไรวันนี้มีโอกาสที่คนสำคัญจะปรากฏตัวในคอมเมนต์หรือ ดี เอ็ม คนมีคู่ คุณกับคนรักจะมีช่วงเวลานุ่มนวลเข้าใจกันมากขึ้น ความสัมพันธ์จะฟื้นคืนจากเรื่องเครียดก่อนหน้า เหมาะอย่างยิ่งกับการทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น ทำอาหารหรือออกไปเดินเล่น พลาย การเงิน โชคลอยมาแบบไม่รู้ตัว วันนี้มีเกณฑ์ได้เงินจากคนที่ติดไว้ หรือเงินที่คุณเคยลืมไปแล้ว อาจพบโอกาสทำเงินเพิ่มจากไอเดียเล็กๆ ที่เคยมองข้าม ถ้าคุณขายของหรือโพสต์งาน มีเกณฑ์ปังแบบไม่ได้ตั้งใจ คำแนะนำเด็ด อย่าเพิ่งใช้จ่ายกับของฟุ่มเฟือยเกินไป เก็บไว้ลงทุนต่อยอดจะดีกว่า พลาย การงาน โดดเด่น เตกตา มีคนเสนอให้เลื่อนขั้น งานที่เกี่ยวกับศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์ การเจรจา หรือการดูแลลูกค้าจะพุ่งสุด ผู้ใหญ่ หัวหน้า อาจทักชื่นชมคุณในที่สาธารณะ หรือโยนโปรเจกต์ใหม่มาให้แบบไม่คาดคิด พลังโชคช่วงเวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงสี่สิบห้านาที และ สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที ควรใช้ช่วงนี้นัดคุยงานหรือส่งผลงานสำคัญ พลาย สุขภาพและพลังจิต พลังใจแน่นแต่ต้องพักสายตา คุณอาจรู้สึกมีแรงบันดาลใจพุ่งมากจนนอนไม่หลับในคืนนี้ ระวังอาการล้าทางสายตา หรือไมเกรนจากหน้าจอและแสงจ้า แนะนำให้วางมือถือนาน ยี่สิบ นาที แล้วมองต้นไม้สีเขียว หรือฟังเสียงธรรมชาติ เคล็ดลับ พูดกับตัวเองว่า วันนี้เรามีคุณค่าและเราทำดีที่สุดแล้ว จะช่วยเรียกพลังจักรวาลกลับเข้าสู่ใจ พลาย พลังพิเศษวันนี้ ดวงดาวเปิดทางให้คุณได้เห็นโอกาสที่เคยซ่อนตัว สิ่งที่คุณเคยคิดว่าเป็นเรื่องเล่น ๆ อาจกลายเป็นบันไดขั้นแรกสู่ความสำเร็จระยะยาว อย่าละเลยสิ่งเล็ก ๆ ที่ทำให้ใจคุณสั่น มันอาจใช่เส้นทางของคุณ พลาย สีมงคลประจำวัน ชมพูหวาน เขียวอ่อน ทองอาราม พลาย เลขจักรวาล สาม หก ยี่สิบสี่ สามสิบหก เก้าสิบ พลาย สรุปพลังประจำวัน ด้านพลังประจำวันเต็ม ห้า ความรัก สี่ครึ่งค่ะ การเงิน สี่ ค่ะ การงาน สี่ สุขภาพ สาม พลังใจจิตวิญญาณ สี่ครึ่งค่ะ หมอดูครูติ๋มฝากไว้ วันนี้คุณไม่ต้องตามหาแสง เพราะคุณคือแสงเอง แค่คุณกล้าเป็นตัวเองในแบบที่ไม่เคย คุณจะดึงดูดโชคแบบที่แม้แต่คุณเองยังคาดไม่ถึง